สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมไอครับ กับช่อง Next-Gen Club FORD ครับ และวันนี้นะครับ ผมมีเจ้า Next Gen Ford Ranger ครับ 4 ประตูยกสูงที่เป็นรุ่นยอดนิยมอยู่ณขณะนี้นะครับ คันนี้ก็เป็นรถที่เตรียมจะส่งให้กับลูกค้านะครับ FC จากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็จะเดินทางไปส่งในคืนนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับว่ารถคันนี้นะครับ เป็นรุ่นอะไรแล้วก็มีชุดแต่งอะไรบ้างนะครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club FORD ของผมด้วยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของรายละเอียดของชุดแต่ง แล้วก็มิติของตัวรถพร้อมๆกันเลยครับ ไปรับชมครับ สำหรับคันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับก็จะเป็น Next Gen Ford Ranger รุ่น XLS ครับน้องใหม่ที่ทางค่าย Ford ประเทศไทยเพิ่งเปิดตัวมานะครับคันนี้เป็นรถของ FC จากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับคันนี้ผมได้รับโจทย์มาว่าอยากได้รถ 4 ประตูนะครับแล้วก็พร้อมชุดแต่งที่เป็นสเต็ป เน้นใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับบอกว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะให้ แม่บ้านนะครับไปจ่ายตลาดนะครับผมก็เลยทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะครับเป็น Next-Gen Ford Ranger XLS ครับสเต็ปทรงแม่บ้านจ่ายตลาดนั่นเองนะครับสำหรับชุดแต่งของคันนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมพร้อมๆกันครับสำหรับในรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger XLS ครับเขาเปิดตัวมาด้วยค่าตัวที่ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่แพงนะครับ 879,000 บาทครับ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ 6 สปีดนั่นเอง เขาจะมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลครับ 2.0 ลิตรครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าครับ แรงบิด 405 นิวตันเมตรครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด และเขายังมาพร้อมกับซิงเกิลเทอร์โบครับ หรือว่าเทอร์โบเดี่ยวที่จะช่วยในเรื่องของแรงม้าแรงบิดนั่นเอง แล้วก็ในส่วน ของสีนะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำ สีน้ำเงิน และสีดำคันที่จอดรออยู่ด้านข้างผมคันนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของชุดแต่งพร้อม ๆ กันเลยครับ ว่าคันนี้คุณลูกค้าได้เลือกตกแต่งชุดแต่งอะไรบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ โอเคนะครับ ผมขออนุญาตพาทุกท่านมารับชมในส่วนของมิติด้านหน้าตัวรถแล้วก็ชุดแต่งพร้อมๆกันเลยครับ อันดับแรกครับในรุ่นของ Next Gen Ford Ranger XLS ครับ Ford ให้มานะครับเป็นไฟหน้าแบบ LED C-Cam แบบนี้ครับเขาจะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running ครับที่จะส่องแสงสว่างในช่วงของตอนกลางวันครับและมาพร้อมกับระบบการส่องแสงสว่างที่เป็นแบบ LED ด้วยนั่นเองครับ และสำหรับในรุ่นของ Next Gen XLS นะครับเขายังมีระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติมาให้ด้วยนั่นเองครับ คันนี้ครับผมได้เสริมหล่อนะครับ เพิ่มความเข้มเพิ่มความคมให้กับไฟหน้าครับ ด้วยการใส่ชุดแต่งครอบไฟหน้าครับสีดำด้านแบบนี้ครับ ก็จะช่วยเพิ่มความหล่อความเข้มให้กับไฟหน้าของเราด้วยนั่นเองครับ โอเค เราถัดกันมาต่อครับที่กลางตัวรถคุณลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นชุดแต่งนะครับกระจังหน้า FORD ครับแต่ว่าคันนี้จะพิเศษนะครับไม่ค่อยเหมือนที่ผมเคยรีวิวนะครับเพราะว่าคันนี้คุณลูกค้าสั่งทำสีพิเศษครับเป็นสีดำเงาแบบนี้ ก็จะทำให้ดูเข้ากับตัวรถดูกลมกลืนกันนั่นเองนะครับและเขาก็ยังมาพร้อมกับไฟ LED ที่หน้ากระจังทั้งหมด 3 จุดนะครับเป็นสีส้มด้วยนั่นเองครับสำหรับในส่วนของไฟ LED ครับผมมีให้เลือกทั้งหมด 2 สีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีส้มแบบตามที่ผมรีวิวนี้ หรือว่าจะเป็นสีขาวนะครับคุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้นั่นเองครับคันนี้นะครับในส่วนของตัวกันชนนะครับเราไม่ได้มีการเปลี่ยนอย่างแต่อย่างใดครับเป็นกันชนหน้าที่มีมาเดิมกับตัวรถครับโอเคครับไฟตัดหมอกครับมีมาให้ครับในรุ่นของ Next Gen XLS ครับไฟตัดหมอกของเราครับก็จะตัดด้วยขอบที่เป็นสีโครเมียมแบบนี้ก็จะช่วยเพิ่มมิติเพิ่มความหล่อเพิ่มความหรูหราให้กับด้านหน้าตัวรถของเราครับในส่วนของการทำงานของไฟตัดหมอกครับก็นอกเหนือพิเศษ นอกจากเราจะใช้เมื่อเวลาฝนตก หรือว่าทัศนวิสัยมีหมอกนะครับไฟตัดหมอกของเราครับยังมีออปชันพิเศษนะครับเมื่อเวลาเราหักพวงมาลัยนะครับไปทางด้านขวานะครับความเร็วไม่เกิน 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับไฟตัดหมอกด้านขวาก็จะติดให้ครับหรือเมื่อเวลาเราหักพวงมาลัยไปด้านซ้ายครับไฟตัดหมอกด้านซ้ายก็จะติดให้ครับและเมื่อเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังครับไฟตัดหมอกก็จะติดให้ทั้งคู่ด้วยนั่นเองครับห่วงลากจูงด้านหน้าครับมีมาให้ครับในรุ่นของ Next Gen XLS ครับโอเค เราถัดกันมาต่อในส่วนของด้านฝากระโปรงครับในรุ่นของ Next Gen XLS ครับ Ford มีการดีไซน์ออกแบบฝากระโปรงใหม่ครับทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น มีความหล่อมากยิ่งขึ้น มีเส้นสันนะครับแล้วก็ Aerodynamic ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ Ford มีการย้ายที่ฉีดน้ำฝนครับไปอยู่ใต้ฝากระโปรงก็จะช่วยในเรื่องของ Aerodynamic แรงต้านลมต่างๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับเป็นยังไงบ้างครับสเต็ปนะครับแม่บ้านจ่ายตลาดนะครับของลูกค้าจังหวัดบุรีรัมย์คันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าแต่งได้เรียบหรูนะครับแล้วก็ดูหล่อดูคุมโทนสุดๆเลยนะครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมกันต่อในส่วนของมิติด้านข้างตัวรถ แล้วก็ชุดแต่งพร้อมๆกันเลยครับไปรับชมครับ โอเคนะครับผมขออนุญาตพาทุกท่านมารับชมกันต่อในส่วนของมิติด้านข้างตัวรถครับอันดับแรกครับในรุ่นของ Next Gen ครับ Ford มีการขยายฐานล้อมากขึ้นถึง 50 มิลนั่นเอง สิ่งที่ได้ตามมานะครับนั่นก็คือ body นะครับมิติของตัวถังที่มีความกว้างมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง พร้อมทั้งกับดีไซน์มิติด้านข้างตัวรถใหม่นะครับ Ford มีการดีไซน์ออกแบบใหม่ให้ด้านข้างของเรานะครับดูมีความเหลี่ยม มีเส้นสันแบบนี้นะครับก็จะช่วยทำให้ตัวรถของเราดูมีความ tough ความเป็นอเมริกันมีความบึกบึนมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับแล้วก็คันนี้ครับคุณลูกค้านะครับได้เลือกเพิ่มเติมในส่วนของ คิ้วล้อนะครับเป็นคิ้วล้อแบบเรียบขนาด 5.5 นิ้วนั่นเองนะครับก็ในส่วนของตัวคิ้วล้อนี้นะครับผมก็จะเก็บงานด้วยซีลยางนะครับก็จะช่วย ยืดอายุการใช้งานในส่วนของตัวคิ้วล้อนะครับป้องกันน้ำที่จะหยดลงไปโดนในส่วนของตัวกาว 3M ที่เราติดตั้งไว้นะครับก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานในส่วนของตัวคิ้วล้อได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับโอเคแล้วเราถัดกันมาต่อครับที่ล้อแม็กครับคันนี้ตาม step ครับตามสไตล์แม่บ้านจ่ายตลาดนะครับล้อแม็กของเรานะครับก็ต้องเป็นล้อแม็กที่เน้นใช้งานได้นะครับขนาดของล้อแม็กต้องไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะครับเพื่อจะได้ในเรื่องของ fitment และก็ทรงของตัวรถด้วยนั่นเองคันนี้ก็เลยคุยกันนะครับจบเป็นที่ล้อแม็กขอบ 18 นั่นเองนะครับผมคันนี้นะครับคุณลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบ 18 ครับเป็นลายยอดนิยมยอดฮิตตลอดกาลครับนั่นก็คือล้อแม็กลายดอกไม้นั่นเองครับคันนี้ผมรัดให้นะครับเป็นยาง AT ครับซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 265 60 R18 นั่นเองก็จะได้ในส่วนของ fitment แล้วก็ที่สำคัญครับไม่ต้องยกตัวรถเพิ่มขึ้นหรือว่ามีการปรับแต่งซุ้มล้อแต่อย่างใดครับอันนี้เป็น step ความสูงเดิมจากตัวรถเลยนะครับก็จะได้ fitment หล่อๆแบบนี้เลยด้วยนั่นเองนะครับผมโอเค ต่อมาครับในส่วนของช่องระบายลมแก้มข้างครับในรุ่นของ Next Gen XLS ครับช่องระบายลมแก้มข้างของเขาจะตัดด้วยขอบที่เป็นสีโครเมียม มาพร้อมกับอักษรคำว่าเทอร์โบที่เป็นสีโครเมียมแบบนี้ครับก็จะช่วยเพิ่มมิติความหรูหราความโดดเด่นให้กับด้านข้างตัวรถของเรานั่นเองครับโอเคครับเราถัดกันมาต่อครับในส่วนของกระจกมองข้างครับกับดีไซน์ที่ Ford มีการดีไซน์ออกแบบใหม่ครับทำให้กระจกมองข้างของเรามีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นครับ Ford ยังคงคำนึงถึงในเรื่องของความปลอดภัยครับมีไฟเลี้ยวมาให้ที่มุมกระจกมองข้างแบบนี้ครับกระจกมองข้างในรุ่นของ Next Gen XLS ครับจะเป็นแบบพับ manual นะครับเราสามารถพับแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าในการปรับนะครับก็ยังคงเป็นปรับแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับโอเคครับเราตามกันมาต่อเลยครับในส่วนของมือเปิดครับคันนี้ผมได้ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมให้นะครับเป็นเบ้ารองมือเปิดนะครับก็จะช่วยลดในเรื่องของริ้วรอยนะครับเมื่อเวลาเราเปิดปิดตัวรถนั่นเองครับผมกันสาดข้างครับติดตั้งให้เรียบร้อยครับคันนี้นะครับคุณลูกค้าเลือกติดเป็นฟิล์มเซรามิกครับบานหน้า 60 แล้วก็รอบคัน 80 นะครับก็จะได้ความเป็นส่วนตัวแบบนี้เลยที่สำคัญนะครับฟิล์มที่ผมติดให้เป็นฟิล์มเซรามิกด้วยนะครับป้องกันความร้อนได้ดีเยี่ยมด้วยนั่นเองครับถ้าเรามองออกมาจากภายในนะครับก็จะไม่มืดนะครับผมแล้วก็บันไดข้างครับมีมาให้ครับในรุ่นของ Next Gen XLS ครับเป็นบันไดข้างสีดำด้านทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะครับผมโอเคครับในส่วนของมิติตัวถังรถนะครับนอกจากการที่ Ford มีการขยายฐานล้อมากขึ้นถึง 50 มิลแล้วในส่วนของด้านท้ายครับ Ford มีการย้ายตำแหน่งของโช้คอัพครับให้ออกมาอยู่นอกแคสซีครับสิ่งที่ได้ตามมานะครับนั่นก็คือสมรรถนะในการยึดเกาะถนนได้ดีมากยิ่งขึ้นครับพร้อมกับการบรรทุกน้ำหนักได้มากกว่าเดิมนั่นเองครับคันนี้มาพร้อมกับระบบเบรกดิสหน้าแล้วก็ดัมเบรกคู่หลังครับคันนี้ไม่ได้ทำการยกแต่อย่างใดนะครับเป็นความสูงเดิมๆจากตัวรถเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของฝาครอบท้ายกระบะครับก็มีมาให้ครับในรุ่นของ Next Gen XLS ครับก็จะเป็นการป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆนะครับในขณะที่เราใช้งานในขณะที่เรายกสัมภาระสิ่งของต่างๆ ใส่ท้ายกระบะนะครับก็จะป้องกันรอยต่างๆที่จะมาโดนในส่วนของตัวถังด้วยแล้วก็รวมถึงนะครับในการติดตั้งอุปกรณ์ออฟโรดต่างๆหรือว่า roll bar เหล็ก sport bar ต่างๆนะครับเขาจะมีช่อง service มาให้ทั้งหมด3ช่องครับ ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกนะครับ เราไม่ต้องเจาะตัวถังรถใหม่นะครับ เขาเจาะมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็ลดในเรื่องของการเกิดสนิมเพิ่มเติมได้ด้วยนั่นเองครับผม โอเค บันไดเหยียบข้างท้ายกระบะครับ มีมาให้ครับในรุ่นของ Next Gen XLS ครับ ก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในขณะที่ผู้ใช้งานขึ้นไปหยิบสัมภาระที่อยู่ท้ายกระบะของเราด้วยนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับ มิติด้านข้างตัวรถก็จะประมาณนี้เลยนะครับ กับสเต็ปความสูงเดิมนะครับ สเต็ปแม่บ้านจ่ายตลาดนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมกันต่อในมิติด้านท้ายตัวรถกันต่อเลยครับ ไปรับชมครับ โอเคนะครับ เรามารับชมกันต่อในส่วนของมิติด้านท้ายตัวรถครับ อันดับแรกครับฝาท้ายครับ Ford มีการดีไซน์ออกแบบฝาท้ายใหม่ครับ ก็จะสังเกตว่ามีความมีมิติมากยิ่งขึ้นครับ มีสปอยเลอร์ที่ Ford ผลิตออกมา อยู่ด้านบนฝาท้ายแบบนี้ครับ ก็จะทำให้รถของเราดูมีความเป็นสปอร์ต ดูมีความหรูมากยิ่งขึ้น พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ครับ ถูกย้ายตำแหน่งจากบริเวณหัวเก๋งมาอยู่ที่ฝาท้ายแบบนี้ครับ ก็จะช่วยให้รถที่มีขนาดเล็กที่ขับตามหลังเรามาเห็นว่าเราเบรกได้ชัดเจนครับ มือเปิดที่เป็นแบบพลาสติกแบบนี้ครับ ก็จะช่วยลดในเรื่องของริ้วรอยเมื่อเวลาเราใช้งานได้ด้วยนั่นเองครับ พร้อมกับดีไซน์นะครับ ฝาท้ายแบบใหม่แบบนี้มีการปั๊มคำว่า Ranger ครับ ลงไปที่ฝาท้ายเป็นการตอกย้ำถึงมิติของความแข็งแกร่งในรุ่น Ranger ด้วยนั่นเองครับ โอเคครับผมในส่วนของโลโก้ Ford ที่อยู่ตรงกลางฝาท้ายแบบนี้ครับมาพร้อมกับกล้องมองถอยหลังครับ ช่วยอำนวยความสะดวกมากยิ่งขึ้นให้กับผู้ขับขี่ในขณะที่ถอยจอดด้วยนั่นเองครับ ไฟท้ายขนาดใหญ่แบบฮาโลเจนแบบนี้ครับก็ส่องสว่างได้ชัดเจนครับคันนี้ได้เสริมหล่อเพิ่มเติมในส่วนของครอบ ไฟท้ายให้ด้วยนะครับ ก็จะช่วยให้ไฟท้ายของเราดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของมิตินะครับด้านใน ในส่วนของมิติด้านในนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าในเรื่องของ Next Gen นะครับ Ford มีการการันตีว่าผู้ใช้งานสามารถใส่พาเลทขนาดมาตรฐานนะครับเข้าไปในรถ Ranger ของเราได้เลยนะครับ รวมถึงนะครับจะสังเกตว่าซุ้มล้อทั้งสองฝั่งมีขนาดแคบลงนะครับ นั่นหมายความว่าสามารถบรรทุกน้ำหนักได้เพิ่มขึ้นได้มากขึ้นด้วยนั่นเองครับ ไม้บรรทัดที่อยู่บริเวณฝาท้ายครับ รวมถึงช่องสวิตช์ที่มีมาให้ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกในส่วนของสายงานช่างสามารถทำงานได้บนฝาท้ายของเราเลยนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับ มิติด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายในรุ่นของ Next Gen XLS 879,000 บาทครับ คุ้มค่าตอบโจทย์ทุกท่านนะครับ ไม่ว่า จะใช้งานในประเภทไหนนะครับ ก็ผมต้องบอกเลยว่าเป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ที่คุ้มค่าราคามาก ๆ จริง ๆ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมกันต่อในส่วนของดีไซน์ภายในห้องโดยสาร แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ ที่มีมาในรุ่นของ Next Gen XLS ครับ ไปรับชมพร้อม ๆ กันครับ โอเคนะครับ ผมขออนุญาตพาทุกท่านมารับชมกันต่อในส่วนของมิติภายในห้องโดยสารครับ อันดับแรกครับในรุ่นของ Next Gen ครับ Ford ให้มาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าน้ำหนักเบาครับ สเต็ปทรงแม่บ้านจ่ายตลาดนะครับก็ต้องเป็นผู้หญิงใช้งานเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับข้อดีก็คือน้ำหนักเบาครับง่ายสะดวกสบายในขณะที่ความเร็วต่ำด้วยนั่นเองครับ แล้วก็ในขณะที่ความเร็วสูงครับพวงมาลัยของเราก็จะหน่วงให้อัตโนมัติครับพร้อมกับหน้าปัดดิจิตอลขนาด 8 นิ้วครับที่จะช่วยแสดงผลในเรื่องของอุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำระดับน้ำมันเครื่องความเร็วรอบรถหรือว่าระดับน้ำมันนะครับผม หน้าจอ Sync 4A ขนาด 10.1 นิ้วครับ เชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass Apple CarPlay Android Auto ครับ สามารถสั่งสตาร์ทรถจากระยะไกล ปลดล็อกล็อกรถจากระยะไกลได้ด้วยนั่นเอง พร้อมกับปรับแอร์นะครับ control ต่างๆนะครับ ช่องเสียบ USB USB Type C มีมาให้ครับ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดครับ ในรุ่นของ Next Gen XLS ครับยังสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 4 โหมดด้วยนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดถนนลื่น โหมดลากพ่วงครับ ภายในก็จะเป็นโทนสีดำแบบนี้ครับ เป็น two-tone ด้านบน ด้าน top จะเป็นสีเทาครับ แล้วก็เป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมเลยนั่นเองนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับ ไปรับชมโปรโมชั่นดีๆกันต่อด้านหน้าตัวรถเลยครับ ไปรับชมครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผมพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของมิติด้านหน้า ด้านข้าง ด้านท้าย รวมถึงดีไซน์ภายในห้องโดยสาร และก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger XLS แล้ว รวมถึงชุดแต่งที่ได้ตกแต่งสเต็ปสไตล์แม่บ้านใจตลาดนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าหล่อเนียบลงตัวสุดๆครับ ขับง่ายสะดวกสบายครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่สนใจครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 085-886-6455 ครับผมยินดีให้คำปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายละเอียดของการจัดไฟแนนซ์รายละเอียดของตัวรถรายละเอียดของชุดแต่งต่างๆครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมซื้อรถกับผมครับปลอดภัย 100%ครับโอนเงินทุกขั้นตอนผ่านบัญชีบริษัทเท่านั้นครับผมยินดีให้คำปรึกษาครับสำหรับใครที่ได้ข้อเสนอจากที่อื่นมาแล้วนะครับและยังไม่จบนะครับก็ลองทักมาคุยทักมาสอบถามผมกันก่อนได้นะครับการันตียอดขายของโชว์รูมแล้วครับอันดับ 1-6 ปีซ้อนครับและตัวผมเองก็เป็น top sales อันดับ 1 ของโชว์รูมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นซื้อรถกับผมมั่นใจได้นะครับทั้งก่อนการขายหลังการขายนะครับผมดูแลให้เต็มที่ครับจบง่ายนะครับไม่ว่าทุกอาชีพครับก็สามารถซื้อรถยนต์ Ford และก็เป็นเจ้าของรถยนต์ Ford ได้อย่างง่ายดายครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บรายละเอียดเช็คความเรียบร้อยก่อนที่จะเดินทางส่งมอบกันในวันนี้ก่อนละกันแล้วพบกันที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Yeah.